กราบสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KINGXRING นะครับผม ก็วันนี้ก็ มาพูดคุยเรื่อยเปื่อยนะครับ วันนี้กะว่าจะถ่ายจะไปถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูนะฮะ แต่บังเอิญ แม่งเกิดอุปสรรคนะครับ memory หาย พอซื้อเมมใหม่เสือกใช้งานไม่ได้นะเพื่อนๆโอ้ก็เลย ไม่ค่อยได้ถ่ายนะฮะ เรือก็มีแบบเป็นแบบนี้ โคตรสวยเพื่อนๆเดี๋ยวดูนะมันขึ้นยังไง เดี๋ยวเรากลับ นี่ ดูเพื่อนๆ ดู ปึ๊บ ใช่ป่ะ ขึ้นมาแล้วนะ เลื่อนมา ปึ๊บ นี่ มันไม่ค่อยชัดวะ ไปนี่ก่อน โฟเดมึงโฟเด อืมแม่ไม่โฟกัสว่ะ อืม แป๊บนึงนี่ นี่นะเพื่อนๆลงมา ลงมาดิวะ กดไม่ได้พี่ นี่นะ ดูนะพอผมกดถ่ายปุ๊บ นี่คือมันกดถ่ายอยู่นะเว้ย พอถึงสิบสี่วิปุ๊บ แม่งมีปัญหาเลย ดูดูดู ดูแม่งค้าง ดูดิ แม่งปุ๊บสิบสี่ปุ๊บ เมม error อย่าดูนะ เดี๋ยวดูมันเป็นเพราะอะไรปุ๊บ ดู ไม่ชัดเลยวะ นี่ฮะ เอส ดี card error นะฮะ ดูสิ เพิ่งซื้อมาเองนะนี่ ยี่ห้อนี้ โอ้โหเจงกระบง เซ็งเป็ดเลย เนี่ยครับเป็นเป็นต้นเหตุ เนี่ยครับเป็นต้นเหตุที่ทำให้ผมไม่ได้ลงคลิปนะครับ ก็ไม่ได้ห่างหายไปไหนนะครับยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยออกไปอยากออกไปไหนเท่าไหร่เพราะว่าสถานการณ์โควิดนะครับมันระบาดอยู่ หลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงนะครับ อ่า เดี๋ยวผมมาหาทำอะไรเรื่อยเปื่อยนะครับเพื่อนๆ กะว่าจะไปหาตามหาร้อยสามสิบ สักหน่อยโอ้กำ โกโปรก็กำซื้อเมมมาแล้วใช้งานไม่ได้อีกโอ้กำ เรียบร้อยเลย <laughs> นี่นะฮะ โอ้โหเรียบร้อย นี่ อย่าวางของถูกนะเพื่อนๆนี่ ปิวไปกับสายลมเงินปิวไปกับสายลมละ เรียบร้อยเลยอ่ะ เวเลยเพื่อนๆเลย เสียดายตังค์ มีน่าเลย ไม่น่าเน้นของถูกเลยเพื่อนๆผมมาต้องซื้อใหม่อีกแล้วอ่ะเปลืองเงินชิบโอ้ย จะบ้าตาย โอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรรอซื้อเมมใหม่แล้วนะครับเดี๋ยวผมไปตามหาร้อยสามสิบให้ดู นะช่วงนี้ก็ถ่ายคลิปแบบแปลกๆหน่อยนะเพื่อนๆ ผมไม่รู้ผมจะถ่ายอะไรอ่ะ เออ อ่า สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดซับให้ผมด้วยนะครับเพื่อเพื่อเป็นกำลังใจในการทำ คลิปเราพูดอะไรวะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะเพื่อนๆมาแค่อัปเดตให้ดูเฉยว่าผมไปถ่ายคลิปไม่ได้จริงๆนะครับ เมมแม่งห่วย ไปแล้วเพื่อนๆบ๊ายบายมัวขี้แข้วไปแล้วบ๊ายบายครับ